สวัสดีครับ ผมกรคนตื่นตนนะครับเนาะ อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าพื้นลูกค้าให้ฟังนะ <laughs> โอ้ยนะเพิ่นก็โทรมาถามนะครับ โทรมาถามผม อันแม่นเบอร์ช่างกรบ่ครับว่าซั่นผมก็บอกแม่นครับ เบอร์ผมนี่ล่ะนะเลี่ยมพระเนี่ยตอนนี้อยู่ไสอยู่บ้านหรืออยู่ไสครับอ๋อผมอยู่บ้านอยู่นาผมนี่ล่ะนาดงหวาย เปิดอยู่สองหม้องนะครับก็อยู่กลางใหญ่ครับอยู่ดงหวาย แต่ว่าตอนนี้ผมมาเบิ่งสวนอยู่ดงหวายนะครับ อืมเพิ่นบอกโอ้คันอยู่ดงหวายเออผมก็สิไปหาได้อยู่ไปหาไปเลี่ยมไปหยังได้อยู่ถามราคาแหน่ว่าซั่นเอาก็ถาม ก็เลยบอกว่าอันราคาเลี่ยมพระน่ะเพิ่นถามว่าเลี่ยมจั่งใดนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอออันเลี่ยมแบบคร่าวๆก่อนเนาะเอาราคาคร่าวๆคือเรายังบ่เห็นของก็บอกราคาไปคร่าวๆนั่นแหละอ่าเลี่ยมรูปไข่เหรียญทรงกลมนะก็เลี่ยมสามชั้น ปกติตามสไตล์ผมเนี่ยผู้ใดติดตามผมก็สิรู้ดอกผมเฮ็ดงานจั่งใดน่ะเนาะคันบ่ติดตามก็เห็นแล้วก็ติดตามผมก็สิเห็นนะครับ ผมก็บอกไปว่าเออคันซั้นผมก็บอกราคาคร่าวๆแหละเหรียญรูปไข่เหรียญทรงกลมเลี่ยมเริ่มต้นอยู่ตอนเนี้ยนะครับเขาเริ่มต้นกันอยู่หนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็แล้วแต่ขนาดเนาะเขาก็บอกไปทั่วปกตินี่แหละคันขึ้นลายแต่งลายอิหยังอีกต่างหากนะครับก็เพิ่มราคานิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เอ่อเป็นประเภทพระผงนะครับผงสมเด็จผงขุนแผนพระปิดตาที่เป็นเนื้อผงเนื้อดินนะฮะซุ้มกอหรือหยังต่างๆเขาก็บอกไปเลี่ยมอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือคร่าวๆเรายังไม่เห็นของเนาะเขาก็อธิบายมันไปแล้วก็รูปหล่อร้อยองค์เลี่ยมเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้คือคร่าวๆเขาบ่ฮู้ดอกว่าขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่แต่ว่าถ้าเห็นของแล้วราคาอาจจะบ่ได้บ่ได้สูงหรือบ่ได้ขนาดนี้ก็ได้แต่เราบอกไปกลางๆไว้ก่อนนะครับก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้เพิ่นก็เออถามนั่นแหละอายุดงหวายอยู่บ้านดงหวายเออคันดงหวายแล้วก็ผมก็สิไปแล้วก็ถามว่าเลี่ยมพระเนี่ยใช้เวลาต่อองค์จักจักนาทีผมสิได้กะเวลาผมถูกผมก็เลยบอกว่าถ้าเลี่ยมแบบให้เอานั่งรอน่ะแบบที่นั่งรอน่ะงานหนึ่งชิ้นจะใช้เวลาประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาทีนะครับอันนี้คือเอาให้งานเนียนงานสวยงานดีแต่ว่าคันเอาแบบโกโลโกโซเลยนะผมบอกได้เลยว่ายี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็ได้อยากได้แบบใดบอกนะจัดให้ได้ครับผมก็เลยบอกจังซี่แหละอืม เพิ่นก็บอกว่าเอออยากได้แบบดีๆนั่นละอ่าโอเคกันแบบดีๆกับเวลาที่ผมวางไว้เวลาที่ผมเฮ็ดที่อยู่ประมาณนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีต่อหนึ่งชิ้นนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นงานที่ยากมันก็อีกแบบนึงนะครับ อันนี้ก็ผมก็บอกไว้นะ บาดนี้อยู่ๆเพิ่นก็เว้ามาขึ้นมาปุ๊บ อ้อ เอาจังซี่ซะอันลดให้ผมจักร้อยนึงได้บ่ว่า เฮ้อซั่นดอกเจ้าของก็งึดงงเอ้า ก็เลยบอกว่าโอ้ผมก็เป็นพ่อค้าเนาะ แล้วอีกอย่างนึงก็ร้อยนึงน่ะมาคุยกันได้บ่เป็นหยังว่าแต่ได้เห็นของเห็นชิ้นงานนั้นๆน่ะ เจ้าบ่ต้องมาต่อผมก่อนดอกเนาะ อันนี้ผมบอกเลยว่าคันเจ้าไปไสผมก็เลยบอกว่าคันซั่นคันเจ้าผ่านมาทางพุ่นนะ เจ้าผ่านมาทางบ้านผือนี่เจ้าแวะบ้านผือก่อนได้เลยบ่เป็นหยังบ่ต้องมาถึงผมนะคันที่เอาราคา ที่เจ้าอยากได้หรือจังใดนะเพราะผมก็บ่เห็นของคือกัน ที่เลี่ยมเขาก็สร้างสร้างช่างน่ะมีเยอะอยากฮู้ บอกผมนี่ผมสิบอกว่าช่างอยู่ไสแด่ เออ ผมสิบอกได้เลยนะครับ บ่อย่าฟ้าวมาต่อคือหนึ่งหนึ่งช่างเลี่ยมพระทุกคนครับ เขาเฮ็ดงาน ราคาน่ะเขาวางเกณฑ์ของเขาไว้อยู่แล้ว มันไม่ต่าง มันไม่ต่างที่ต่างถิ่นมันบ่ได้ต่างหรือว่า สูงเกินไปหรือหยังเขารู้ราคารู้ระดับของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเขาบอกเนี่ยอยากได้ราคาใดน่ะมาคุยกัน คือบ่แม่นว่าคำว่ามาคุยกันน่ะ ให้มันเห็นของเห็นชิ้นงานก่อนเถาะ แล้วมาถามมาคุยมาต่อรองกันได้เลยเจ้าจักองค์เจ้าเลี่ยมองค์เดียวจะสมมุติว่าราคาเลี่ยมพระองค์นึงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ้าเลี่ยมอยู่องค์เดียวจะมาต่อข่อยร้อยนึงน่ะข่อยก็ให้บ่ได้ดอก เพราะเกณฑ์มันอยู่นี่หนึ่งองค์แต่เออห้าองค์หรือสิบองค์ขึ้นไปน่ะเออผมบ่ได้ว่าหนึ่งช่างเลี่ยมพระเขาก็ใส่เวลาพี่น้อง เขาใส่เวลา บ่แม่นเขาบ่ใส่เวลาเด้ เขาใช้งานเขาใช้จินตนาการเขาใช้ฝีมือเพื่อที่อยากจะทำงานให้คุณนะมันสวยๆงามๆเนาะแต่ อันนี้ เออเอาก็อันนี้คือ ความรู้สึกของช่างนะแต่ว่าความรู้สึกของลูกค้าก็คือคนบ่เคยหรือว่าคนที่เคย อาจจะเคยเลี่ยมมาแล้วแต่ด้วยความที่ทุกคนแหละเข้าใจเนาะ เออก็อยากได้ของถูกคือว่านั่นแหละก็ต่อแต่ผมอธิบายในมุมของผมเด้ ผมอธิบายในมุมของผมมุมของช่างเลี่ยมพระหัวหัวใจและหัวอกของช่างเลี่ยมพระ นะครับ รู้สึกว่าโอ้เอาแต่ก็บ่ได้มีปัญหาหยังดอกครับคันเพิ่นสิมาหาเฮาเพิ่นก็มาคันเพิ่นบ่มาก็หาผู้อื่นก็เท่านั้นเองบ่มีหยังเพราะทุกวันนี้ช่างเลี่ยมพระเยอะแยะมากมายนะอยากฮู้ถามผมนี่ผมสิบอกให้อยู่ไสแหน่ช่างเลี่ยมพระน่ะ ผมแนะนำล่ะผมบ่ได้มีการหวงหยังเด้นะครับ ผู้ใดได้ถูกราคาไผได้ถูกได้แพงได้เท่าใดก็เอาไป แต่ว่าหลักๆของช่างเลี่ยมพระน่ะเขาก็เอา เอาที่มัน ในราคาบ่ได้เกินมาตรฐานเขาอยู่แล้วนะครับ ตามชิ้นงานพี่น้อง ฝากไว้ครับ ฝากไว้นำเด้อ เห็นใจกันครับ ผมก็บ่ได้ว่าหยังดอกแค่มาอธิบาย อธิบายในมุมมองของผม มุมมองของช่างนะครับ ถ้ามีหยังก็อ่ะแสดงความเห็นมาครับ แนะนำผมมาว่าผมต้องเฮ็ดจั่งใดเนี่ย หรือว่าช่างเลี่ยมพระทุกท่านคิดราคากันเท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่เนาะ ผมอยู่อุดรอำเภอบ้านผือพี่น้อง ผมคิดราคาที่เริ่มต้นอยู่เนี่ย คือชิ้นงานที่ว่ามาตรฐานทั่วไปเนาะ ก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละ บ่ได้คิดว่าคงจะบ่ได้แพงมากเท่าใดดอก อุปกรณ์ก็ขึ้น อุปกรณ์ค่าก็ขึ้น ค่าแรงที่ให้มันถูกลงมันเป็นไปไม่ได้เนาะ อุปกรณ์ที่ไปซื้อมันบ่แม่นว่าอันละบาทสองบาทนะครับ แต่กี้เคยซื้อพลาสติกเอ่อเคยซื้อพลาสติกนะครับ ผมสั่งซื้อจากกรุงเทพพู้นเด้อมา ผมซื้อแผ่นพลาสติกหนึ่งมิลเอาหนึ่งมิลแค่เอ่อบ่แม่นว่าแค่ดอกแต่กี้ยี่สิบสองบาท ขึ้นมาขึ้นมายี่สิบสี่ขึ้นมายี่สิบห้าตอนนี้ขึ้นมายี่สิบหกบาทนะครับพลาสติกหนึ่งมิลเอาแค่หนึ่งมิลนะครับ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาเนี่ยอยู่อำเภอบ้านผือเนี่ย ผมไปซื้อเนี่ยพลาสติกหนึ่งมิลนะครับ ฟุตคูณฟุตเนี่ยสี่สิบบาทถึงสี่สิบห้าบาท อืม ถามแน่ว่า อยากให้สั่งลดราคาให้สั่งกินหยังเนาะ พร้อมถึงมาไม่พร้อมก็อย่าฟ้าวเอามาเดียว <laughs> เท่านี้ล่ะ สวัสดีครับ